พยาบาลทำไมต้องคู่กับหมอ แกงงเป้า เขาไม่มีเวลามากๆ และเราไม่มีเวลามากๆ นอกใจกันง่ายเลิกกันง่ายอะไร ถ้าอยากได้คนรวยไปเอานักธุรกิจค่ะ อืม ไม่ดีเลยอะแกแบบนิสัยไม่ดีแบบชอบเหวี่ยงทั้งๆที่แบบยังเด็กอยู่อะไร ท่านคะนู่นนี่นั่นอ๋อคุณคะอ่ะลูกค้าคะเออผู้ป่วยคะเอานู่นนะคะเอาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ดูแลอะเออดูแลใส่ใจโอ้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเป้กับน้องอิวนะคะใน babyposie pae ก็ไม่มีอะไรมากก็มาเมาท์มอยสไตล์ที่แบบว่าเออน้องๆถามกันมาเยอะมาก พยาบาลเนี่ยมีชีวิตสุขสบายอะไรยังไงบ้าง แต่วันนี้เป้ไม่ได้มาจะทำเอ้ย <laughs> แต่วันนี้เป้ไม่ได้จะมาทำ vlog นะ vlog เนี่ยมีแน่ๆ แต่ว่า oops เอาไว้ก่อนฝากกด subscribe นะคะ เพื่อจะได้เห็น vlog ในอนาคตไอ้ยาเดี๋ยวก็คลอดบอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยก็จะมาไขข้อข้องใจแล้วกันว่าทำไมไม่มีแฟนเป็นหมอ ใช่ไหม พยาบาลทำไมต้องคู่กับหมอ แกงงเป้า จริงๆเลยก็คือไม่งง <laughs> เพราะว่าเหมือนเราเนี่ยทำงานอยู่ในโรงพยาบาลด้วยกัน เหมือนเราเป็นพนักงานบริษัทนั่นแหละ เปรียบเทียบนะเหมือนกัน เช่นอะเจ้านายกับลูกน้องได้ทำงานด้วยกันบ่อยๆ ก็มีโอกาสแบบเออได้ศึกษาดูใจกันอย่างนี้ใช่ไหม พยาบาลกับหมอก็เหมือนกันทำงานร่วมกันอยู่บ่อยครั้ง ถ้าไม่ติดว่าจะทะเลาะกันก็อาจจะอ่าบางคนจะมีโอกาสศึกษาดูใจกัน <laughs> แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องคู่กันเข้าใจปะ แล้วก็ในโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้มีแค่หมอนะคะ
มีกายภาพเภสัชอะไรอีกอะคนเข็นเปแม่บ้าน ผู้ช่วยพยาบาลพยาบาล ก็คือเยอะแยะแต่แปะไก่มากอ่ะนักไอทีวิศวกร คอมพิวเตอร์ที่ต้องแบบมาช่วยเราแก้ไขสิ่งต่างๆ เวลาแบบอุ๊ยระบบรวน
อะไรเช่นนี้ก็คือพยาบาลไม่ได้จำเป็นต้องคู่กับหมอเคปะเป้อะจะโดนทักเยอะมากๆจากผู้สูงอายุนะคะ ที่เขาอาจจะยังมีความคิดเดิมว่าพยาบาลต้องคู่กับหมอ แต่เอาจริงๆแล้วนะ ถ้าจะให้คบหมอเป็นแฟนนะ จากประสบการณ์ที่เราเคยทำงานร่วมกันมานะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือเงินเดือนเยอะ <laughs> รวย อะข้อหนึ่ง แล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งก็คืออ่ะเราก็จะได้เจอกันบ่อย เพราะว่าเราทำงานในโรงพยาบาลเดียวกันอ่ะแล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งก็คืออ่ะเราอาจจะมีคนมาดูแลสุขภาพให้อ่ะอันเนี้ยคือข้อดีที่เป้คิดว่าเออถ้าใครมีแฟนเป็นหมอก็วินในสามข้อนี้เลย แล้วก็ข้อสุดท้ายของข้อดีของการมีแฟนเป็นหมอคือเวลาเราพูดเนี่ยมันจะแบบภาษาเข้าใจกันภาษาการแพทย์เออเข้าใจกันดี แต่มันก็เป็นข้อเสียได้นะ ก็คือเราจะไม่พูดเรื่องอื่นเลยเหรอ นอกจากเรื่องผู้ป่วยของเรา มันก็จะแบบน่าเบื่อชีวิตก็วนวนวนอยู่อย่างนั้นแหละเออแต่ข้อเสียที่เป้คิดเลยนะก็คือเขาไม่มีเวลามากๆและเราไม่มีเวลามากๆคือจะแบบนอกใจกันง่ายเลิกกันง่ายอะไรอย่างนี้คือทำตามใจไม่ค่อยได้เพราะว่าต่างคนต่างไม่มีเวลาไม่มีเวลามางอกันอะไรอย่างเงี้ยเป้ก็เลยคิดว่าเออเป็นข้อเสียของการมีแฟนเป็นหมอแต่นี่ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะเฮ้ยไม่ได้แบบว่าเออไม่ได้ว่าว่าแบบทุกคนต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็ข้อเสียข้อหนึ่งก็คือเอ้าเขาเงินเดือนเยอะแต่ว่าเงินเขาไม่ได้ให้เรานะเว้ย เข้าใจปะคือคำว่ารวยของเป้อะสำหรับสำหรับคนเป็นหมออะอะก็เงินเดือนเยอะจริงแต่ว่าไม่ได้รวยถ้าอยากได้คนรวยไปเอานักธุรกิจค่ะอืมเขาก็มนุษย์เงินเดือนเหมือนกันถ้าเราขึ้นเวรเยอะๆเราก็ได้เงินเหมือนกันเข้าใจปะเราก็มีตังค์เป็นของตัวเองไม่ต้องไปเอาตังค์ผู้ชายมา เคปะแล้วก็ข้อเสียเลยถ้าเป็นหมอที่อยู่ในแผนกเดียวกันหรือทำงานโรงพยาบาลเดียวกันมันจะมีคนนินทาได้ง่ายมากๆว่าแบบเออเอาเวลางานไปเจอกันหรือเปล่าหรือแบบเออแบบแฟนสมมตินะสมมติมีเพื่อนนินทาว่าแบบ
เออหมอคนเนี้ยแบบไม่ดีเลยอะแกแบบนิสัยไม่ดีแบบชอบเหวี่ยงทั้งๆที่แบบยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยหรือแบบอุ้ยพยาบาลคนนี้แบบมึงไม่ไหวอะแล้วแฟนเรามาได้ยินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบทำยังไงอะเออ
อะไรที่ยากอะเหมือนเป็นสังคมที่แบบเราทำงานร่วมกันแล้วมันก็ต้องมีคอนฟ lict อยู่แล้วเออก็เลยคิดว่าเป็นข้อเสียของการมีแฟนเป็นหมอเนาะแต่มีอาชีพหนึ่งที่เป้เคยแอนตี้ตอนเด็กๆแต่ว่าตอนเนี้ยคือ I love มากก็คือวิศวะ ฉันหน้าตาดูดีดามากเพราะว่าแฟนเป้เป็นวิศวะนะคะเจอกันได้ไงก็คือเจอกันใน Tinder มีเคยบอกไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะก็ใครที่ติดตามอยู่ก็จะรู้จักจัมโบ้พอสมควรข้อดีของการมีแฟนเป็นวิศวะนะอันนี้สำหรับตัวเป้เองก็คือวิศวะเนี่ยมันมีหลายสาขามากและทำงานไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่ามาฟังเป้ทั้งหมดเข้าใจปะอย่างของจัมโบ้อะทำให้เป้รู้เลยว่ามีแฟนเป็นวิศวะดีมากๆตรงที่เขามีเวลาให้เราและไม่ใช่สายบริการคืองานเขาไม่ใช่สายบริการเป็นงานที่แบบว่าเออวางแผนจะทำสิ่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาว่างเขาก็มาบริการเราได้ไงอ๋อเข้าใจปะเหมือนเป้เนี่ยเป็นสายบริการเป็นสายพยาบาลใช่ไหมเป็นสายแบบให้บริการคนแบบต้องแบบ
อืมท่านคะนู่นนี่นั่นอ๋อคุณคะอ่ะลูกค้าคะเออผู้ป่วยคะเอานู่นนะคะเอาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้
คือนอกเวลางานเราก็จะเหนื่อยแล้วแล้วถ้าเราต้องมาบริการเขาอีกอะเป็นไปไม่ได้ ไปสรุปเลยนะก็คือเขาไม่ได้ทำงานสายบริการเขาไม่ต้องแบบไปง้อใครอะไรเหมือนเราขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเอ้ยไม่รู้เป็นแต่จัมโบ้หรือเปล่าแต่ว่าจัมโบ้ดูแลเป้ดีมากก็คือแบบดูแลอะเออดูแลใส่ใจโอ้อย่างนี้ก็คือเป็นข้อดีข้อหนึ่งและข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือตุงอันที่สาม ความรู้รอบตัวเยอะประสบการณ์รอบตัวเยอะ เนื่องจากอะไรรู้ป่ะคืออ่ะเปรียบเทียบกับตัวเอง คือเราเนี่ยทำงานงงงงงงอยู่แต่ในโรงพยาบาลขึ้นเวรเช้าบ่ายดึกเช้าบ่ายดึกวนไป เราก็จะมีประสบการณ์แค่ในโรงพยาบาล ความรู้รอบตัวอะไรเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะไปหาหรอกเข้าใจป่ะแต่ว่าเนื่องจากอ่ะมีแฟนเป็นวิศวะ งานเขาเนี่ยต้องมีการวางแผนตลอดเวลาเขาต้องหาความรู้รอบตัวต้องพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นแฟนเราก็จะเป็นคนฉลาดมาก ถ้าเรามีแฟนเป็นวิศวะเป็นที่พักพิงได้ประมาณนี้ และข้อดีข้อสุดท้ายก็คือเพื่อนผู้ชายเยอะ อ๋อมีการก็จะแบบว่า แต่ว่าเวลาเราแบบไปกับแฟนเราเราว่าแฟนเราก็มีเพื่อนผู้ชายที่หน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้แบบว่าเฮ้ย อาหารตาเพิ่มเติม ประมาณนี้ จริงๆ และก็ในขณะเดียวกันถ้าเรามีแฟนที่แบบไม่ใช่สายการแพทย์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้คุยเรื่องอื่นที่แบบอ่ะเราก็ได้เปิดหูเปิดตาอะไรไปบ้าง อันนี้ก็คือข้อดี และมาที่ข้อเสียบ้างนะคะ ข้อเสียเนี่ยนึกก่อน เงินเดือนเหรอ เหมือนเขาจะไม่ได้แบบเงินเดือนเหมือนสายการแพทย์ ถ้าเป็นสายการแพทย์เนี่ยคือเราจบมาแล้วเราเงินเดือนเยอะเลย เพราะว่าเราต้องทำงาน เราต้องเอาแรงงานแรงสมองเนี่ยไปแลก แล้วเงินเดือนมันจะเยอะตั้งแต่จบเลย คือคนจบใหม่กับคนที่แบบจบมานานแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยได้ต่างกันมาก ถ้าแบบทำเวรเยอะๆสำหรับสายการแพทย์นะ แต่ว่าเท่าที่เป้คิดอะไม่แน่ใจคิดถูกหรือเปล่า สายวิศวะมันจะเริ่มมาจากเงินเดือนน้อยๆ แต่ว่าถ้าทำไปเรื่อยๆเงินเดือนมันจะขึ้น ซึ่งตอนแรกเราอาจจะเยอะกว่าเขา แต่ตอนหลังเขาต้องเยอะกว่าเราแน่ๆ เพราะฉะนั้นมันก็คือการลงทุนในระยะยาว <laughs> ถ้าใครอยากจะมีแฟนเป็นวิศวะนะคะ ก็ต้อง อดทน อ๋อ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่แบบเออมีแฟนเป็นวิศวะแล้วเขาต้องย้ายไซต์งานไปเรื่อยๆ เราก็อาจจะต้องเออย้ายตามเขา แต่ว่าโชคดีที่ของจัมโบ้ไม่ได้ต้องแบบย้ายไปไหนเรื่อยๆทำงานอยู่ที่เดิม อาจจะมีแบบไปหน้างานแบบที่ไกลๆบ้าง แต่ก็ไม่ได้แบบต้องย้ายไปเลย เพราะฉะนั้นนะคะก็ เนี่ย นี่คือข้อเสีย สำหรับคนที่แบบมีแฟนเป็นต้องย้ายตามสายงาน เออ คือถ้าเรามีปัญหาในการทำงาน แบบเออเราอยากจะเล่ามากเลยเรื่องเนี้ย แต่ว่าเล่าไปเขาก็ไม่เข้าใจแน่ๆ เออ อันนี้ก็เป็นข้อเสีย แต่ก็ไม่ได้เสียขนาดนั้น เพราะว่าถ้าอยากจะพูดเรื่องงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไปคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนที่เป็นพยาบาลเป็นหมอด้วยกันก็ได้ เพราะยังไงเขาก็จะไม่เข้าใจเราอยู่แล้ว แล้วงานก็แบบไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต เข้าใจปะมันมีเรื่องอื่นที่สำคัญมากกว่านั้นอีก มันเป็นแค่เรื่องเล็กจิ๊ดเดียวเอง ประมาณนี้ละกันไหม ก็เท่าที่คิดได้ก็มีแค่นี้เอง <laughs> ถ้าใครนะคะ มีแฟนเป็นหมอหรือว่ามีแฟนเป็นวิศวะอยากอะไรเพิ่มเติม อยากจะแบบเออเม้นอะไรเพิ่มเติม ว่าเออพี่เป้พูดผิดพูดถูก หรือว่าเออของหนูไม่ใช่อย่างนี้นะ ของหนูเป็นอย่างนั้นนะ เมนมาข้างล่างเลย ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าอะไรยังไง เพราะว่าฉันก็เคยมีแฟนวิศวะแค่คนเดียว <laughs> แกเมนมาข้างล่างแล้วฉันจะตามอ่านโอเคไหม สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย